สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้ะ มากินข้าวต้มปลาข้าวต้มลูกชิ้นปลาเมื่อวาน เมื่อวานนี้ลูกชิ้นปลามันเหลือจากที่ทำก๋วยเตี๋ยวเนาะ มาดัดแปลงเลยข้าวเย็นก็เหลือมาดัดแปลงทำเป็นอันนี้ ข้าวต้มลูกชิ้นปลาไปเลยอ้าวมาดูหน้าตากันหน่อยนี่ อ่าเห็นบ่จ้าเห็นบ่ ปรุงแล้วชอบรสเปรี้ยวรสเผ็ดรสเค็มก็ ใส่เข้าไปอันนี้ก็จะเป็น เป็นเบคอนจะเป็นเบคอนก็เอามาเอามาคั่วหาไม่มีแคบหมูเนาะนี่ไปซื้อในห้างมาแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ สุไปซื้อในห้างมานี่ ก็แกะก็เอามาคั่วค่ะมาคั่ว เห็นไหม คั่วมันก็จะเห็นแล้วเนาะถ้วยใสๆเนาะคั่วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละจ้ะ โอ้ยอร่อยไม่ต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่เนยเลยเวลาไปคั่วแล้วน้ำมันก็ออกนัวค่ะ โอ้ว่าแล้วก็ อืม แซ่บแท้นอบัดเนี่ย อืมเสียดายเนาะ มันอุ่น ไม่รู้ไปทำอะไร กินรอดนะพี่น้องเด้อมาเด้อจ้ะ กินข้าวต้มลูกชิ้นปลา ด้วยกัน เนาะแซ่บๆอากาศอย่างนี้แหละหิมะลงอย่างนี้แหละมากินร้อนๆอุยหุยอุยหุยเลยนี่ อืม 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 โว้ยแซ่บแท้วะ อืมอืมอืม นี่ เห็นบ่เนี่ย เบคอนจ้ะเบคอน นี่โรยไปโอ้ย ฟินมากเลยอ่ะ อร่อย อร่อยสุดๆอืม ข้าวต้มไปอีกทีเนี่ยเหมือนกับเหมือนกับเปียกเขา เหมือนกับเปียกข้าว ข้าวข้าวเปียกข้าว บ้านเราเลยนะเนี่ย ใครอยู่อุดรเนี่ย สู่เป็นคนอุดรเด้อ ข้าวเปียกแกงเส้นข้าวเปียกข้าวนะ อือหือ ตกพื้นแซ่บ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นลูกจ้างอันคนยวนค่ะ ชอบไปอยู่กับคนยวน เขาก็เลยพาก็พาทำกินแต่ข้าวเปียกแกงเส้นข้าวเปียกแกงเส้นเนาะ เราก็ไม่เข้าใจหรอกโอ้ยทำไมทำกินแต่อย่างนี้มันน่าเบื่อ กินก็ไม่อยู่ท้องหรอกแต่คนยวนเขาชอบกินไง อืม ก็เลย ตั้งแต่นั้นมาก็เลยจำมา ทำกิน อร่อยค่ะ อร่อย โอ้ยนี่เด้อโอ้ยพอเห็นลูกชิ้นปลา อวดอ้างก่อนจะอวดอ้าง <laughs> นี่ลูกชิ้นปลาโอ้ย อืม แซ่บหลายพี่น้อง คุณน่ะ ซกมกได้จ้ะกินข้าวนะ มาเด้อจ้ะกินข้าวเปียกนำกันข้าวต้ม อืม อืม อันเนี้ย มันได้หลายอย่าง ทำเป็นกากหมูก็ได้ ตัวนี้นะ เป็นกากหมูก็ได้ กินกับตำบักหุ่งก็แห้งแซ่บจ้ะ หุงข้าวร้อนๆเนาะ ตำแจ่ว อันนี้ กินด้วยกันนี่โอ้ยมีแฮงยาวๆพี่น้อง ลองดูด้วยจ้ะ อืม อืม ใส่หน่อหมาก อืมเผ็ดพริกผง อืม ค่ะก็ตามนี่แหละ มาเด้อจ้ามากินข้าวเปียกนำกันมากินข้าวต้มลูกชิ้นปลาด้วยกัน เนาะ แค่นี้เราจะอยากแบ่งปัน นี่ เนี่ย หมูจ้ะหมู มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อเบคอนเนาะ นี่แหละ เอามาคั่วเลย ไม่ต้องใส่น้ำมันคั่วเลย กินได้หมดทำเป็นแคบหมูก็ได้ ได้หมด ถ้าเครื่องครบ <laughs> โอเคจ้ะ แค่นี้นะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณที่ รับชมนะจ๊ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ